สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผม ก็ <coughs> เช้านี้ก็ได้เวลาทำงานแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม พาเดินดูตอนเช้าๆนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยนะครับผม เช้านี้ก็ บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะครับ ก็จะได้เวลาไปทำงานกันแล้วนะครับผม เช้านี้ เราก็จะไปอาบน้ำเตรียมตัวนะครับผม โอ้โห ผู้ใหญ่เปิดแล้วเนี่ย